สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ ยี่สิบสอง ประจำเช้าอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ เอฟ ซี โคโลนแพ้กับโวล์ฟบวกไป ศูนย์สอง แฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะเอาส์บวก สองศูนย์ ฮอฟเฟนไฮม์แพ้กับดอร์ทมุนด์ไป ศูนย์หนึ่ง ไลป์ซิกก็เฉือนเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป สองหนึ่ง เบรเมนถล่มเอาชนะโบคุมไป สามศูนย์ ส่วนชาลเก้ก็เอาชนะสตุตการ์ดไป สองหนึ่ง แล้วก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์ขึ้นมานำไปจ่าฝูงฮะที่ สี่สิบหก คะแนน อันดับสองแล้วก็สามเป็นไบเยิร์นกับอูนิโอนเบอร์ลินที่มีทีมละ สี่สิบสาม อันดับสี่ไลป์ซิกมี สี่สิบสอง อันดับห้าไฟรบวก สี่สิบ แล้วก็อันดับหกแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่ สามสิบแปด ส่วนโซนท้ายตารางครับ อันดับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด อย่างสตุตการ์ด ฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็โบคุมเก็บไปทีมละ สิบเก้า แล้วก็บ๊วยเป็นชาลเก้ที่มี สิบหก คะแนน มาที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นนิคลาส ฟาคุกจากเบรเมนที่ซัดไป สิบสี่ ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันไปที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก็จะมีอีกสองคู่ ไฟรบวกเปิดบ้านเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็บาเยิร์นพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน